การปรับปรุงพื้นที่ลานธรรมจักรตึกโดม เราได้มีการใช้ความรู้ในเรื่องของการเพิ่มประโยชน์ใช้สอยในที่สาธารณะ การเพิ่มกิจกรรมนันทนาการ การสื่อความหมายต่างๆ สัญลักษณ์ทางการเมืองการปกครอง โดยได้ออกแบบให้มีการเพิ่มเป็นโดมที่มีลวดลายเป็นตราธรรมจักร ดัดแปลงพื้นที่บริเวณลาน โดยมีรูปแบบดังนี้ค่ะ การเพิ่มกิจกรรมวิชาการหรือสันทนาการ มีการดัดแปลงพื้นที่ให้เป็นลานปราศรัย ให้นักศึกษาและบุคลากร สามารถมาจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนทัศนะ เป็นการเพิ่มประโยชน์ใช้สอยเชิงสาธารณะค่ะ การสื่อความหมายต่างๆ โดยผ่านการรับรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 สี มีการใช้องค์ประกอบของสี โดยตัวตราธรรมจักรใช้เป็นกระจกโมเสก สีแดงเหลือง แสง มีการใช้องค์ประกอบของแสง โดยใช้แสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องผ่านตราธรรมศาสตร์ทำให้เกิดเป็นเงาบนพื้น รูป ตา และมุมการตกกระทบของแสง ภาพลักษณ์ มีการใช้องค์ประกอบเพื่อสร้างแสดงภาพลักษณ์ขององค์กร โดยใช้ตราธรรมจักรแสดงสัญลักษณ์ของมท.บริเวณที่มีการปรับปรุงได้มีการใช้อาร์ติสติกทั้งในเรื่องของการใช้ตาและรับรู้สุนทรี การมองเห็นลานหกเหลี่ยม ความหมายแฝงคือหลักหกประการของคณะราษฎร การมองเห็นบันได3ขั้นทางเดินสี่แยก รวมกันเป็นธรรมจักร 12 แฉก การเห็นตราธรรมจักรและเงาที่สะท้อนลงในวงกลม หมายถึงรวมกันเป็นหนึ่งในเอกานุภาพ ในแง่ของการใช้ความรู้สึก การจดจำจากเอกลักษณ์บนบรรทัดฐานของอัตลักษณ์ธรรมศาสตร์ การสร้างพื้นที่ที่กิจกรรมของผู้คนให้เกิดอารมณ์ร่วมในสถานที่ค่ะ